เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ผมอยู่กับ mod Creeper อ่า Flower นะ Creeper ดอกไม้นะครับผมแบบจะระเบิดเป็นดอกไม้ผมจะเป็นยังไงไปดูกันแล้วผม โอเคครับผมเรามาเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่ามี creeper ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม mod นี้ครับผมจะมี
มี
creeper ทั้งหมดแค่สี่ตัวนะครับผมอันนี้แค่แบบ
กี่ตัว
<laughs> อันนี้มันแค่แบบของแถมของแถม เดี๋ยวมัน
อีหลีบ่
สงสารมันใช่ไหมผมแม่งรู้สึกว่าแม่งไม่มีเพื่อนไง ตัวคนเดียว <laughs> ประมาณนั้น
อยู่เดียวเดียวได้พี่
มีห้าตัวนะครับผมตัวแรกนี่คือตัวอะไรผม
ปล่อยไป อ่า Rose Creeper
คือ creeper อะไร
Creeper ดอกกุหลาบอ่ะ
อ่าประมาณนี้ตัวแดงๆส้มๆไม่ไม่ไม่
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแหวว
<laughs> แดงๆครับผมตัวไม่ใช่แดงแบบสีแดงเหมือนหัวอันนี้นะครับผม
ฮัลโหล
ชมพูแดงชมพูประมาณนั้น
แหกหัว
สวัสดีไอ้บูม game mode ศูนย์
ระเบิดเลย ตีไฟเออตุ้ม
What
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า creeper พวกนี้มันระเบิดก็ไม่มีอะไรนี่มันเป็นดอกไม้
อ่ะอันนี้ยัง game mode ศูนย์อยู่ไหม
ไม่ผม
ล่ะ
เปิดไฟอ่ะเปิด เปิดแล้วนะ
ตุ๊บ
ไอโย
เออ
วู้
โอ้โหแบบ คุณเบื่อหรือไม่กับการที่มี creeper ระเบิดด้านล่าง
เอาแล้วตัวนี้อ่ะ เฮ้ยฮัลโหล
โคตรจะมาเป็นดอกไม้นี่ดอกไม้บูม
ฮัลโหล ดอกไม้อะไร
เฮียแม่งเป็นรูปดอกไม้เลยเนี่ยเฮีย
วิเจ็บเจ็บ โอ้แต่อีกตัวที่ตัวที่สองเป็น
อันนี้เป็นตัวเนี้ย โอเคมาดูตัวที่สองครับผมมาบูม
อันนี้เป็นสปาว Flower Creeper
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เป็นดอกเป็นดอกป๊อปปี้เป็นดอกป๊อปปี้
อ๋อ
ป๊อปปี้เออ
flower ใช่ไหม
flower flower แต่มันไม่แดงเลยอะรู้เขียว
ใช่ใช่มันไม่แดงอ่ะแบบเอาแบบ
ไอ้พี่มัน random สุ่มนี่เนี่ย
เอาจริงอ่ะ มาเป็นล้านตัวก็ผมก็ ไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหมแบบไม่รู้สึกเจ็บโอ้นั่นไง
เออเราไม่คิด
โอ้แม่งโคตรสวยอ่ะแบบเขาอยู่หลายตัวเนาะ
เออ
แบบเนี้ย ผมออกก่อนเอาออกก่อน
มองมองไม่เห็นพี่ควันเต็มเลยควันเต็มเลย
game mode หนึ่งก่อนก็ได้ game mode หนึ่งก่อน
ควันเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้เองไงนี้ไปนะ
โอ้ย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 
ไอ้ game mode หนึ่งก่อนดิเดี๋ยวแม่ง เราจะแบบเอาแบบทีเดียวรวดอะรวดเดียวจบอะเข้าใจไหม
ว่าเดินจบไปแล้วนี่
เออแบบมันอยากรู้ไงมันเป็นยังไงเดี๋ยว เอ้ยเราต้องทำแบบให้มันอยู่ด้วยกันก่อนหรือเปล่า มาบูมเดี๋ยวเองจะลงกลางวงงั้นนะ
ไม่ กลางวงเลยเนี่ย
เตรียมตัว
อ่ะ
game mode ศูนย์นะ game game mode ศูนย์กัน
ดอกไม้ พี่แป๊บนึงพี่เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง
<laughs> โอเคบอกแล้วเสร็จแล้วบอกด้วยนะ
โอเค โอเคครับ
อึ๊บ game mode เลย game mode ศูนย์ไอ้เหี้ยมันก็ตายก่อนดิเอ้ยยังก่อนยังก่อนยังก่อน game mode ศูนย์
อื้อ
อ่ะเกมหมดสุดเลย
Game mode ศูนย์ อ่ะผิดหาย โอเคศูนย์
เออ
ศูนย์
ลอยลอย
ศูนย์ no command ว่าดูฟ้า
<laughs> ลอยทำไมเองลอย
อ่าแม้มีเหตุผลเดียวพี่เน็ตกาก ช่วงนี้เน็ตบิน
หมันอ๋อลืมไปบูมเองจำได้ไหมว่าฮามาชิสีฟ้า
<laughs>
เองแต่ว่าเองเห็นตัวเองไม่ลอยใช่ไหมเออบูม
ดูโดน creeper ลุมล้อม
เองเองออกเข้าเซิร์ฟใหม่ดิเข้าเซิร์ฟใหม่รู้สึกบูมรู้สึกว่าพี่แม่งน่าจะโอ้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 ตุ้ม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 
เก็บไข่ดีกว่า โอ้โหอะไรอะไรอะ พี่ว่าทำอะไร
เสียงนี่ฟินเลย ชอบเสียงตอนระเบิดอะตุ้ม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  ก็คือเออ ไอ้ <laughs> ทำไมมี creeper เสียงเออ
โอ้โห
ยังมีอีกเหรอเนี่ยเมื่อกี้
กล่องกลืนไหมกล่องกลืนไหม
เออกลมโคตรอ๋อ พอต่ออย่างนี้แม่งมันไม่ระเบิดเนาะ โคตรกลมกลืนกับสีสันเลย
สีเขียวเหมือนกัน
เมื่อกี้มีอะไรที่เราไม่เอาดีบ้างนะ
อ่า
ดอก flower เอาแล้ว
power ไปแล้ว แดดแดนนี่ไลออนนี่
แล้วก็
ก็
ทิวลิป
ทิวลิปตับทิวลิป
มีสี่อันใช่ไหมล่ะ
อ่า สี่อัน
โอเคแม่งเดี๋ยวขอจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ
ใช่ไหม
รู้สึกว่ามันกวนใจเหลือเกิน เดี๋ยวมันกลมกลืนกับสีสันเนี่ย
เห็นแล้วมันควรใจ
เอาระเบิดไปซะระเบิดไปซะ เออระเบิดไปทำดีทำดี ทำดีทำดีนะ
คุมแป๊บหนึ่ง
อืมทำดีทำดี มันมันจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมพวกเนี้ย
ไม่พี่มันมันจะอันไม่เฉย
ก็แค่ระเบิด
ระเบิดเราได้ดอกไม้มา
ใช่
เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปทำอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย
อ่าระเบิดให้หมดซะนะ โลกนี้จะได้น่าอยู่ขึ้น จะได้ต้องมีตัวอะไรมากวนใจ แม่บูม คิดว่ากูไม่เห็น
อ้าวไม่ไม่ใช่เลยพี่ ไม่ใช่ตัวเดียวกันแหละ
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แล้วมันไม่ระเบิดดอกไม้แล้ว มากลายเป็น ที เอ็น ที what the f
จึ๊บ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 อ่ะพี่ตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่ง
โอเคโอเค เอ้ยอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่ง อ่า
จัดการมันซะบูมจัดการมัน
ฮัลโหล
ตุ๋มโอเคแม่งจบแล้ว
ยำไก่ใส่ไข่ดาว อ่ะ
จบแล้วจบแล้วมันจบหมดแล้ว creeper นายหายจากโลกนี้ซะโอเคมันตัวต่อไปเอาทิวทิวลิปก่อนไหม
อ่ะที่ดิบก่อนนะพี่แล้วเรียกออนเก็บไว้ที่หลัง
อ่า เออได้ได้ทิวลิปแล้วผมมาดูดอกทิวลิปกันบ้างครับตึ๊บโอ้โหสีส้มมามาซะแบบ มาซะแม่งอยากกินส้มเลยเนี่ย
น่ากิน เอ้า ไม่พี่มีสีเหลืองด้วย ทิวลิปสีเหลืองฮัลโหล
ทิวลิปสีเหลืองเหรอ บ้าบูมไม่ใช่นะมัน
มันมีหลายสี
<laughs> ไม่ใช่คนละอันกันบูม
ทิวลิปพี่ไงทิวลิป
นี่ นี่มันอะไรนะแดนดีไลออนอะ สีเหลืองอะแดนดีไล
ทิวลิป
ไม่ใช่เอ็งเอ็งโยนให้พี่อ่ะเอ็งโยนให้พี่
นี่สีเหลืองสี อ่าทิวลิป นะ
ไม่ใช่นี่ทิวลิปอย่างงี้
เดี๋ยว เอาพี่ผมมีอะไรจะบอกพี่
อะไร
มันมันปน
เอา
มันมันไปมัน <laughs> มันแหลกจนถึงแดนลี่ไลออนมันเป็นสองวันเลย ทีนี้แล้วทิวลิปก็หายไป
โอเคโอเคโอเค เอาทิวลิปก่อนนะ
นี่ทิวลิปเออ
โอเคโอเคเอาทิวลิปเยอะๆนะผมแบบเอาแบบวงกลมๆไม่ต้องแบบ เอาในวงนี้ก็พอละ
โอ้
เดี๋ยวจะมาระเบิดตุ้มตามตุ้มตามกันนะผม
ตอนทิวลิปเป็นไงพี่ไม่เคยเห็นเลย
ทิวลิปเหรอเดี๋ยวมันน่าจะมาครับ นี่เจอแล้วครับ
ไหมครับมีแน่นอนนะ
มีนี่นี่นี่
มีดอกไม้ดอกไม้นะ
เดี๋ยวพี่จะปลูกให้ดูนะ
เดี๋ยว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  ไม่ปลูกอ่ะ <laughs> ปลูกที่ทะเลทรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดไงวะเนี่ย
โอ้ แห้งแรงนะพี่
เออรู้สึกมันแห้งแล้งมากนะครับผมโอ้ยพอละบุมพอละพอละมึงจะ เจ๊ไปไหน
พอเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเช้าก่อนนะผม จัดไปเช้าแล้วครับผม
อ่ะพี่เดี๋ยวผมเกมหมดนี่ เกมหมด ศูนย์อ่าอ๋อรับดงหวัดดี โอ้แต่ดอกบอกโอ้โหโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ยอดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอู้ อู้
รู้สึกพบสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้นเขียวๆนะครับ โอเคครับผมก็จะเป็นอันสุดท้ายไหมผม creeper ตัวสุดท้าย
ดารี่เป็นไดรี่ไลออนเป็น creeper สี
สีเหลืองครับผมสายเหลืองนะ
เหลืองเหลือง
creeper นี่ ไอ้บุ้มรู้แล้วเอาทำอะไรดี
สีเหลือง
ยัดลงเลยเนี่ย
ทำไงพี่
เอ้ยอย่าขึ้นไปนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนายลงไปด้านล่างเอ้ย
ไอลิงฮัลโหล
ส่วนตัวอื่นก็ต้องตายทำให้ลง
แล้วแล้วตัวนี้ตัวอะไรพี่
ไหน มันแปลกปลอมบุ้ม
เป็นตัวอะไร
ฆ่ามันซะ
เฮ้ยมันน่ารักนะพี่ผมทำไม่ลงหรอก
อืม
ตาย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 เนี่ย
ทำไม่ลง
ถ้าถ้าเราได้
แล้วตัวนี้ทำลงไหมตัวนี้ทำลงไหม
ถ้าเราได้กันเผาเลย ไอ้ตัวนี้อะพี่ต้องมันต้องอย่างนี้พี่
มันสามารถเอาไฟแช็กระเบิด
นั่นเลยนะ
creeper ได้เหรอ
อืมมันเอาไปใช้ระบบ creeper แหละหลักหลักพื้นฐานเลยเห็นไหม
นะ อ๋อ
พื้นฐานพื้นฐานเนี่ย
เราจะใส่ มัน creeper เหมือนตัวจุดชนวนอะ ใช่ป่ะ
ติดที่แอะได้แหละ
โอเคแล้วยัดเข้าไปในนี้ผมในอะไรนะ ช่องสี่เหลี่ยมอันเล็กๆสิ่งที่อะไรวะ
นะโมพุทโธสังโฆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเคครับผมมา
อ่า
มาดูกันดีกว่าบุม
ถ้าลงไปจะเป็นไง
การสระน้ำ creeper ไอ้
อ่ะมาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งว่ามีอะไรตัวหนึ่งแม่งสระน้ำ creeper แม่ง ถ้ามีตัวเขียวๆเมื่อกี้ก็
ลูกดิ
ไม่มีใครกล้าลงมาหรอก เดี๋ยวชีวิต กูจะทีพีมาทำไมเนี่ย ทีพีมาดีชีวิตเปลี่ยนเลย เอ้ยมันน่าจะไม่มีแล้วผมโอเคมันไม่มีละ มันหมดละ โอ้ อีกนี่มันจะมาแกล้งผมนะครับผม
ยัง ยังไม่หมด
มันหมดแล้วผมมันจบแล้วผม
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ นึกว่ายังไม่จบ โอเค
มันจบแล้วบุม
พี่ทำอะไรอ่ะ
หาย
พี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะ
จบแล้วจบแล้ว
จบไปดีกว่าอย่างงั้นก็จบดีกว่า
โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างผมกับการรีวิว mod creeper ดอกไม้ผมเป็นไงครับเออ ไงสวยไหม creeper อื้อด้วยดอกไม้ creeper จะมาบังทำไมเนี่ย
บังหมดเลยบังกล้องหมดโอ้
หมุนหมุนหน้า โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง ห้าร้อยไม่ก็พันหนึ่ง
ครับผม
ไม่ก็สักหมื่นสักแสนสักล้าน
พอแล้วพอแล้ว
นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย อิ๊วเอี้ย